COIN NEWS MOON กด Subscribe ด้วยนะครับ
นี้นะครับเจ้ามือ วาฬตัวนี้ชื่อ Jiraiya นะครับ เขาก็ได้ทำการซื้อชิบะหรือช้อนชิบะเพิ่มนะครับในช่วง ที่ราคามันตกที่สุดคือ 2,000 กว่านะครับ ก็มีการซื้อเพิ่มถึง 50,000 ล้านชิบะเลยทีเดียว สิ่งนี้ บ่งบอกว่าชิบะกำลังจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับคุณไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับในช่วงตลาดคริปโตยังพอมีโอกาสเป็นขาขึ้นบ้างนะครับชิบะก็กลายเป็น อีกหนึ่งทางเลือกของวาฬนะครับที่จะช้อนซื้อเพื่อทำกำไร แต่ไม่รู้ว่าในประมาณพอร์ตของเขาเนี่ยใช้ตรงไหนนะครับในการทำกำไร กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่เอาล่ะนะครับณตอนนี้ชิบะเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นนะครับและ บรรดาวาฬต่างๆเนี่ยไม่ยอมนะครับที่จะให้ชิบะเนี่ยต่ำกว่า 2,000 ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดไม่ใช่สภาวะตลาดคริปโตที่เป็นตลาดหมีอย่างสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นในชั่วโมง10 ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นวาฬอีเธเรียมชื่อ Jiraiya นะครับเป็นเจ้ามือรายใหญ่อันดับที่ 13 ของโลกได้เข้าซื้อ Shiba Inu ถึง 50,000 ล้านชิบะหลังจากชิบะก็นั้นก็ได้กลับเข้ามาอยู่อันดับที่ 10 นะครับแซงพี่ใหญ่อย่างดอชคอยไปเลยนะครับฉะนั้นโทเค็นตัวนี้ถือว่าเป็นโทเค็นที่ มีวาฬเนี่ย หรือว่ามีเจ้ามือเนี่ยในการช้อนซื้อมาก ที่สุดนะครับเป็นโทเค็นขนาดเล็กที่มีเจ้ามือ ช้อนซื้อมากที่สุดนั่นเอง และสิ่งนี้น่าสนใจนะครับตามข้อมูล วาฬที่ชื่อ Jiraiya ได้ซื้อชิบะมูลค่าประมาณ 1,72,473 ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณนะครับ 49,998 ล้าน762,270 ชิบะตามข้อมูลจากวานสแตทนั่นเองนะครับเมื่อเร็วๆนี้น่าแปลกใจนะครับเจ้ามือเนี่ยเลือกที่จะถือครองอีเธเรียมและชิบะภายในพอร์ตการลงทุนด้วยโดยคิด เปอร์เซ็นต์นะครับในพอร์ตการลงทุนของชิบะเนี่ยอยู่ที่ 3.64% นะครับหรือมูลค่าราวๆประมาณ39ล้านดอลลาร์นะครับประมาณนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตาม Jiraiya นะครับยังถือครองหุ้น Twitter มากถึง 33.1% หรือมูลค่าประมาณ 335 ล้านนะครับดอลลาร์ประมาณนั้นนะครับหรือมูลค่าประมาณ335ล้านนะครับประมาณนั้นโดยลิงก์เนี่ยก็มีการถือครองโทเค็นใกล้เคียงกันนะครับระหว่าง Ethereum และ Shiba นะครับราวๆประมาณ 2.96% ก็คือว่า ลิงก์เนี่ยนะครับเหรียญที่ชื่อลิงก์เนี่ยก็จะถือครองเนี่ย รองลงมาจากชิบะนั่นเองนะครับแล้วก็มีเหรียญต่างๆที่ถือครองเนี่ยรองลงมาอย่าง Matrix นะครับคนวานเนี่ยก็ชอบถือครองมากๆเลยนะครับก็มีหลายเหรียญเลยนะครับที่เป็นเหรียญเล็กๆแต่ว่าวานเลือกชิบะนะครับเพราะว่าชิบะเนี่ยมันมีแรงเหวี่ยงสูงนะครับมีความผันผวนสูงวานถึงได้ชอบพอเวลาที่มันเป็นขาขึ้นในระยะสั้นนะครับเพื่อจะได้เงินกันบ้างนะครับเราค่อยกอบโกยออกไปหรือจะถือยาวถ้าตัดสินใจว่าจังหวะนะครับในเรื่องของ Shiba Inu เนี่ยดี ฉะนั้นราคา Shiba Inu ในปัจจุบันคือที่ 2,194 นะครับดอลลาร์04ตัวนะครับก็มีการเพิ่มขึ้นถึง 6.26% หมายถึงการช้อนครั้งนี้นะครับของ วาฬที่ชื่อ Jiraiya คือไม่ต้องการให้ราคาชิบะต่ำกว่า 2,000 นะครับฉะนั้น ในเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับก็ราคาชิบะก็ต่ำมาถึง 2,000 และก็มีวาฬตัวหนึ่งนะครับได้เข้าซื้อคือวาฬอีเธอเรียม 1,000 มีทั้ง2ตัวด้วยนะครับซึ่ง มันเป็น2กระเป๋านั่นเองนะครับเขาก็เลยสรุปว่ามันเป็นวาฬ2ตัวนะครับและก็มีการซื้ออย่างเงี้ยไม่ให้ราคาต่ำกว่า 2,000 แล้วนะครับและบางครั้งเนี่ยราคาต่ำไปถึง 1,600 1,700 1,500 บ้างนะครับแต่ปัญหาก็คือว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงขาลงจริงๆแต่ช่วงนี้นะครับก็อยู่ในตลาดหมีแต่ว่าตลาดเนี่ยยังมีกระแสเงินสดเข้ามา ในตัวเหรียญต่างๆเนี่ยมากนะครับทำให้ ยังสามารถที่จะคงราคาไว้ตรงนี้ได้อยู่นะครับฉะนั้นข้อสรุปอันนี้คือการช้อนนะครับและเราก็ทำไปหลายคลิปแล้วว่าการช้อนของวาฬแต่ละครั้งเนี่ยเป็นกระแสหลักๆเลยนะครับตอนวันคริสต์มาสนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนะครับวาฬมีการช้อนเนื่องจากกระแสของ GameFi นะครับและในช่วงนี้เป็นกระแสของ NFT นะครับที่กำลังจะเปิดตัว นะครับที่เป็นพันธมิตรกับ Lamborghini นั่นเองนะครับก็เราก็มาติดตามข่าวประมาณนี้แหละนะครับและเสร็จแล้ววันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยเพราะในไลน์กลุ่มเนี่ย มันจะช่วยในท่านในการลงทุนลองเข้าไปพูดคุยด้วยกันนะครับและชิบะนะครับก็จะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เราเปิดกลุ่มเอาไว้ลองทักเข้ามาที่เพจเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับและสำหรับวันนี้นะครับ ผมมี สปอนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับที่จะมาสนับสนุนนะครับสนับสนุนช่องของเรานะครับก็เป็นแพลตฟอร์มในการดูพวกคลิปวิดีโอนะครับเก็บตามชั่วโมงและจะได้ตังค์หรือได้เงินเนี่ยตามนั้นนะครับจากนั้นก็เข้าไป สร้างรายได้ได้นะครับที่นั้นนะครับโดยเข้าไปขุดเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญคริปโตที่จดทะเบียนใน BSC นะครับแต่ยังซื้อใน Binace ไม่ได้นะครับเหรียญนี้อาจจะขายนะครับบนแพลตฟอร์มได้นะครับก็เป็นการจดทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับฉะนั้น ก็สามารถที่จะเข้าไป เลือกใช้แพลตฟอร์มต่างๆได้สำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ได้ติดตามชมด้วยกันและเราหวังว่า Shiba Inu นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ